ครับผมกราบสวัสดีท่านคณะกรรมการและท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านครับผมอาจารย์ดร. PUTTIPONG HONGTHONG จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตร้อยเอ็ดณทุ่งกุลาร้องไห้ครับวันนี้จะมานำเสนอข้อเสนอโครงการเบื้องต้นครับในประเด็นเรื่องของการพัฒนาระบบการผลิตข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ GI ด้วยวทนตลอดห่วงโซ่อุปทานนะครับแพลตฟอร์มบ่มเพาะหมู่บ้านทางวิทยาศาสตร์นะครับโดยประเด็นในเรื่องของการพัฒนาข้าวด้วยวทน นะครับผมโดยในชุดโครงการนี้เราได้เลือกบ้านหินกองนะครับตำบลหินกองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่เป้าหมายนะครับเนื่องจากว่าบ้านหินกองนี้เป็นหมู่บ้านนะครับที่มีที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้นะครับและมีศักยภาพ ที่โดดเด่นนะครับเนื่องจากมีลักษณะพื้นที่ที่สามารถสะท้อนความเป็นทุ่งกุลาร้องไห้ได้นะครับแล้วก็ยังอยู่ในพื้นที่ของ การขึ้นทะเบียนนะครับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือข้าว GI นะครับผม ข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับบ้านหินกองนะครับบ้านหินกองครับโดยทั่วประมาณ 95% นะครับของรายได้ของเกษตรกรนี้มาจากทางภาคการเกษตรโดยเฉพาะเรื่องของข้าวนะครับซึ่งการปลูกข้าวเป็นข้าวหอมมะลิ GI แต่ถ้าว่าครับไม่มีการแปรรูปขั้นต้นนะครับผลผลิตค่อนข้างต่ำครับมีเพียงประมาณโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ320กิโลกรัมต่อไร่นะครับแล้วก็มีการปลูกข้าวได้เพียงแค่ครั้งเดียวเนื่องจากเป็นพื้นที่เลนเฟสนะครับที่สำคัญครับยังขาดการพัฒนาทางด้านข้าวจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับจากสภาพปัญหาเบื้องต้นดังกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตนะครับเรื่องของการแปรรูปนะครับเราจึงได้มาตีออกมาเป็นวัตถุประสงค์ในการศึกษาของโครงการนะครับ วัตถุประสงค์ข้อที่1ครับ เพื่อจะนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะครับทางด้านการผลิตข้าวตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำจะได้ผลิตภัณฑ์ต่อยอดภูมิปัญญาสร้างเศรษฐกิจให้ชุมชนนะครับหรือจะพูดง่ายๆคือเป็นการยกระดับเรื่องของผลผลิตลดต้นทุนแล้วก็การต่อยอดในเรื่องของการแปรรูปนะครับวัตถุประสงค์ข้อที่2ครับเพื่อสร้างพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาชุมชนด้วยองค์ความรู้ด้านวทน ทางด้านการผลิตข้าวสู่ชุมชนต้นแบบแห่งการเรียนรู้นะครับวัตถุประสงค์ข้อที่3ครับเพื่อให้ชุมชนมีขีดความสามารถที่จะพัฒนา จากการพัฒนานวัตกรนะครับสู่ชุมชนนวัตกรรมในอนาคต ครับโดยกรอบใน การคิดของเรานะครับกรอบแนวคิดของเรานะครับเราได้แบ่ง ระบบการผลิตข้าวออกเป็น3ส่วนนะครับส่วนต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับซึ่งสภาพปัญหาของแต่ละส่วนแตกต่างกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต้นน้ำในเรื่องของผลผลิตที่มีความแปรปรวนต้นทุนการผลิตที่สูงนะครับขาด มาตรฐานในการผลิตข้าวนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของกลางน้ำปลายน้ำที่ขาดการแปรรูปนะครับขาดการทำการตลาดนะครับขาดองค์ความรู้ต่างๆนะครับซึ่งแนวทางของการแก้ไขปัญหานี้อันดับหนึ่งครับคือการให้องค์ความรู้ในมิติต่างๆที่เป็นปัญหา 2. การสร้างศูนย์เรียนรู้ในชุมชนเพื่อที่จะให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเกษตรกรในชุมชนและก็หมู่บ้านใกล้เคียงครับ 3. ครับการสร้างนวัตกรในแต่ละประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ต้นน้ำการเพิ่มศักยภาพการผลิตกลางน้ำในเรื่องของการแปรรูปและปลายน้ำในเรื่องของการทำการตลาดออนไลน์ต่างๆนะครับซึ่งตัวนี้เป็นประเด็น3ประเด็นที่เราคิดว่าเราจะใช้ในการขับเคลื่อนงานชิ้นนี้นะครับซึ่งแนวทางในการดำเนินงานนะครับเราก็1ครับเรามุ่งเน้นที่เรื่องของการสร้างแหล่งเรียนรู้ภายในชุมชนนะครับให้มีลักษณะเงื่อนไขเฉพาะชุมชน2การสร้างนวัตกรชุมชนแล้วก็3การสร้างองค์ความรู้ในชุมชนนะครับซึ่งกรอบในการดำเนินงานและ3ปีนี้เรามีประเด็นที่แตกต่างกันครับผม ประเด็นที่1ครับมุ่งเน้นการสร้างฐานในด้านการผลิตข้าวให้มีความเข้มแข็งด้วยวทน.แล้วก็สร้างนวัตกรชุมชนทางด้านข้าวนะครับปีที่2เพิ่มและรักษามาตรฐานการผลิตและแปรรูปผลผลิตจากข้าวนะครับที่สำคัญครับต้องสอดคล้องกับศักยภาพของชุมชนด้วยวทน.พร้อมทั้งสร้างนวัตกรชุมชนทางด้านข้าวและการแปรรูปนะครับปีที่3ครับเราจะเพิ่มมาตรฐานการผลิตข้าวและการแปรรูปเพิ่มช่องทางทางด้านการตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์พร้อมทั้ง สร้างการขยายเครือข่ายนวัตกรชุมชนทางด้านข้าวในการแปรรูปนะครับ โดยแผนการดำเนินงานในแต่ละปีนะครับเราก็จะโฟกัสไปตามดังที่กล่าวมาตั้งแต่ขั้นต้นนะครับว่าปีที่1เราจะโฟกัสไปเรื่องของต้นน้ำนะครับแล้วก็การแปรรูปขั้นต้นปีที่2เราจะมีการโฟกัสไปที่เรื่องของการทำแปลงมาตรฐานเป็นศูนย์เรียนรู้แล้วก็มีการแปรรูปจากการแปรรูปขั้นต้นต่อมาจากปีที่1นะครับส่วนปีที่3นะครับเราก็จะมีการทำแปลงต้นแบบมาตรฐานการผลิตข้าวอย่างยั่งยืนนอกจากนั้นเราก็จะมีการแปรรูปอีกระดับหนึ่งจากการแปรรูปจากข้าวเปลือก จมูกข้าวปลายข้าวแล้วในปีที่3นี้เราจะเริ่มเป็นผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็นน้ำนมข้าวนะครับที่จะมีใส่สารสำคัญนะครับที่จะในลักษณะในเรื่องของ ในการช่วยของผิวพรรณนะครับผมแล้วก็ความสวยงามนะครับผมซึ่งทั้ง3ปีนี้ก็จะมีกระบวนการที่แตกต่างกันออกไปนะครับโดยก่อนที่เราจะทำงานนี้นะครับได้มีการวิเคราะห์ห่วงโซ่คุณค่าหรือ value chain นะครับเราจะพบว่าในห่วงโซ่คุณค่าเดิมนะครับกระบวนการนะครับหรือขั้นตอนต่างๆนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมีอยู่ที่ในเรื่องของกลางน้ำ โดยกลางน้ำเนี่ยจะเป็นของในส่วนของโรงสีเอกชนแล้วก็กลุ่มชุมชนต่างๆนะครับซึ่งจะไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับเกษตรกรนะครับซึ่งเบื้องต้นก็จะมีการขายเป็นเฉพาะแค่เป็นข้าวสารข้าวเปลือกเท่านั้นนะครับแต่ห่วงโซ่คุณค่าใหม่นะครับเราจะโฟกัสไปที่ การขายข้าวสารเป็นเมล็ดบรรจุภัณฑ์สร้างแพคเกจจิ้งแบบใหม่ตราสัญลักษณ์แบบใหม่ขึ้นมานะครับการขายปลายข้าวแล้วก็จมูกข้าวบรรจุภัณฑ์ใหม่ที่จะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรมาอีกระดับหนึ่งนะครับนอกจากนั้นนะครับถัดมาแล้วก็หลังจากที่เราสามารถเพิ่มรายได้ในแปรรูปขั้นต้นแล้วเราก็ยังมีการแปรรูปขั้นกลางครับไม่ว่าจะเป็นการทำน้ำนมข้าวบรรจุขวดนะครับซึ่งตัวนี้เรามีรายได้ที่จะเกิดขึ้นต่อข้าว1กิโลกรัมนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่า 10% นะครับผมซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับในประเด็นเรื่องของปลายน้ำนะครับที่นักขายแล้วก็ผู้บริโภคสุดท้ายเนี่ยก็จะมี รายได้เพิ่มขึ้นผู้บริโภคขั้นสุดท้ายก็จะได้มีอาหารที่มีคุณภาพนะครับผม ในส่วนของโมเดลทางธุรกิจนะครับผม Key Partner ของเราครับเราไม่ได้ทำงานคนเดียวครับเรายังมีเกษตรกรยังมีเทศบาลหินกองแล้วก็ยังมีหน่วยภาคเอกชนก็คือบริษัทสลิกนะครับที่จะมาช่วยขับเคลื่อนในเรื่องของการตลาดด้วยนะครับช่องทางการขายแล้วก็มีหลายช่องทางที่สำคัญครับเราผูกพันกับภาคีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ท้องถิ่นในส่วนของจังหวัดแล้วก็หน่วยงานภาครัฐเอกชนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของโรงพยาบาลโรงเรียนร้านค้าชุมชนตัวนี้ก็เป็นช่องทางในการกระจายสินค้าเราออกไปนะครับซึ่ง value proposition นะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นข้าวหอมมะลิ GI ข้าวหอมมะลิ GI คุณภาพสูงจมูกข้าวและปลายข้าวเพื่อสุขภาพน้ำนมข้าวเพื่อสุขภาพแล้วก็ความงามนะครับผม ตัวต่อมาครับคือ Key Activity นะครับ Key Activity คือตัวหนึ่งที่สำคัญนะคือการเพิ่มผลผลิตแล้วก็การสร้างนวัตกรรมแล้วก็การแปรรูปในแต่ละระดับของผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งตัวนี้คือเป็นภาพกว้างๆของโมเดลทางธุรกิจนะครับผม สุดท้ายครับผมผู้ร่วมโครงการประเด็นของผู้ร่วมโครงการนี้เราค่อนข้างให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต้นน้ำที่จะมีอาจารย์เข้ามาดูแลอยู่6ท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับการเพิ่มศักยภาพการปรับปรุงพันธุ์ข้าวนะครับระบบนิเวศวิทยาสิ่งแวดล้อมทางการเกษตรนะครับรวมไปถึงเรื่องของปัตตภีวิทยาโรคพืชนะครับแล้วก็เกษตรทฤษฎีใหม่นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นองค์ความรู้ความเชี่ยวชาญของอาจารย์ที่อยู่ต้นน้ำในส่วนของกลางน้ำก็จะมีเรื่องของการแปรรูปข้าวเพื่อการค้านะครับผม การใช้สารสำคัญทางด้านข้าวต่อสุขสภาวะของมนุษย์นะครับรวมไปถึงการแปรรูปผลพลอยได้ทางการเกษตรซึ่งอาจารย์ทั้ง3ท่านนี้ก็จะดูแลอยู่ในส่วนของกลางน้ำนะครับในส่วนของปลายน้ำก็จะมีท่านอาจารย์อีก2ท่านนะครับที่จะดูแลเรื่องของการตลาดแล้วก็การออกแบบบรรจุภัณฑ์แล้วก็ตราสินค้าครับผมนี่คือภาพรวมคร่าวๆของโครงการนะครับโดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการคือเราต้องการที่จะ ยกระดับคุณภาพของชีวิต ของเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับตั้งแต่ต้นน้ำเพิ่มศักยภาพการผลิต เพิ่มผลผลิตลดต้นทุนด้วยวทน กลางน้ำเราจะทำเรื่องของการแปรรูปเพื่อจะเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกร นะครับปลายน้ำนะครับเราก็จะมาดูเรื่องของว่าการตลาดเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างทั้งออนไลน์ออฟไลน์และที่สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเราจะสร้างนวัตกรชุมชนนะครับเพื่อจะเป็นตัวขับเคลื่อนหลังจากที่โครงการนี้สิ้นสุดลงนะครับเพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนแล้วก็ประเทศไทยต่อไปครับสำหรับผมก็คงขอจบการนำเสนอเบื้องต้นเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ